สวัสดีครับวันนี้พี่บ้านพี่เปานะครับ ไปชมกันเลย
พี่เปามาทำอะไร
ไปดูบ้านพี่จิตนอนนี่ ดูชั่วแล้ว
ตายแล้วทุบหมดแล้ว เหลือแต่เสา
เสาสองตัว ทำไมไม่ทุบเสาด้วยเนี่ยจะได้เดินเข้าไป
เดินดีๆอย่าล้ม
ก็ติดออก เข้าไป
นี่บ้านใครครับ
นี่บ้านพี่เปาพี่เปาจะขายของ ทำนอนใช่ไหมเอาไว้ลูกใช่ไหม
ใช่ดู
หินเต็มเลย
เห็นเต็มเลย
<laughs> แต่ของยังสวยอยู่แต่ตอนนี้มันเริ่มไม่สวยแล้วมันแตกต่างด้วยแบบ มีหินเยอะอ่ะ
โอ้เราต้องไปทางนู้นครับเขาขุดหลุม
ใช่
โอ้เขาทุบหมดเลย
โอ้ยมันเจ็บ
อ่า
โอ้ยน้องเดินล้มตรงนี้เจ็บมากอ่ะ
อ่า ปูไปสาย
แม่น้องเจ็บตรงนี้เนี่ย
ค่อยๆเดินโอ้เจ็บเดินดีๆ
แม่ดู อันนี้ร้อนร้อน
นี่ครับเสาไฟฟ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเสาไฟฟ้าตอนนี้ แจ้งไฟฟ้ามารื้อ มาขยับเนื่องจากว่าสาย นี่ครับสายสลิง
แม่เทมันมีกระเป๋าอีก
เข้ามาในบ้านครับนี่ครับ นู่นครับ
เดี๋ยวเราจับได้
ไปครับ อุ้ย นี่มี แพนเค้กมาสำรวจบ้านกับพี่เปาด้วย
เฮ้ยแพนเค้กมานี่เร็วตามพี่ปอมา คอยเดินระวังหน่อยนะคะเพราะมันมีเยอะ
นี่ครับ
มีอะไรอย่างเงี้ย
ตะปูเยอะครับ ค่อยๆเดินนะครับเพื่อนๆ
ต้องเดินด้วย
นี่ครับเป็นที่พี่เปานะครับ
ต้องเดิน แบบ
นี่
ที่มันแบบ มีหินกับหลุมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีฟางมีอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับ
ของเขานี่แหละอะไรของเขานี่แหละเขาก็ทุบอะไรก็มั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้แหละ
ดูครับ เขาเท
ขุดดิน
ขุดดิน นี่ครับเป็นพื้นเทคานด้วยครับ
มันนี่ไหมมันนี่
โอ้เป็นทุกเสาเลย
โอ้ยเจ็บ
เดินดีๆเดินดีๆ
นี่มันก็จะข้างล่างมันก็จะเป็น ก็นี่
โอ
ออกมาเยอะ
นี่พี่เปาจะทำบ้านไปถึงไหนครับ
ไปแบบ อีกหลายปีหนูเป็นปีๆแบบ
โอ้นี่ครับโกโก้เอาเป็นปีๆทำอะไรครับ
ทำบ้านก็อะไรเนี่ย
โอ้
แพนเค้ก แม่ดูมันจะไปสำรวจในร้านน่ะ
โอเค นู่นครับเสา
สรุปมันจะเป็นแบบ
อย่าทำ
แบบที่มัน
อันนี้สังกะสีมันห้ามเข้าใกล้นะคะเพราะอะไรมันจะบาดอะไร
นี่
โอ้นี่ไม่ทำสังกะสีมันจะทำอะไรบาดมือใช่ไหม
บาดมือแล้วก็ขาดเหมือนตุ่ม่แบบ
ใช
มีดอะ
ใช่
มันเหมือนมีดซะหน่อย มันก็เหมือนมีดอยู่นะ
โอ้ดูสิครับ อ้าวพี่เปาบอกว่ายังไงครับฝากกดติดตาม
ช่องน้อง เปาและโกโก้แพนเค้กกับคิตตี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love แล้วกดติดตามข้างล่างนี้นะคะ บ๊ายบาย